นะคะ ตอนนี้เนี่ยที่บริเวณพื้นที่ว่างๆที่จะต้องมีอะไรอยู่บนโต๊ะนิดนึงนะคะนั่นก็น่าจะเป็นบริเวณคอนโซลนะคะ โต๊ะทานอาหาร แล้วก็ coffee table นะคะ เดี๋ยวก็จะเลือกอะไรเล็กๆน้อยๆไปใส่ให้ห้องเนี่ยมันดูน่ารักมากยิ่งขึ้นนะคะ เริ่มจากอะไรดีนะ งามบอ เหมือนจะสวยหน้านี้ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ เราจะเริ่มจัดกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากของที่ใหญ่ๆก่อนนะคะ เริ่มจากพรมก่อนเลยค่ะ สีแดงปูเอาไว้ตรงบริเวณปลายเตียงนี้นะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็อยู่ที่บริเวณโซฟานั่งเล่นค่ะ ต่อมาก็วางหมอนลงไปเลย ตามความสวยงามเลยนะคะพอเข้าที่เข้าทางแล้วก็เติมโคมไฟทั้งส่วนของตู้ข้างเตียง คอนโซล หลังโซฟา แล้วก็โคมไฟแบบตั้งพื้นตรงมุมทานอาหารด้วยค่ะ สุดท้ายก็สร้างสีสันของห้องให้สดใสด้วยดอกไม้ตามมุมต่างๆค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็ลงของใหญ่ๆ แล้วก็พวกหมอนอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เราได้มีการเซตไว้เรียบร้อยแล้วว่า mood and tone ของห้องนี้นะคะ จะเป็นสไตล์ไหนนะคะ จริงๆเราก็จะดูเป็นแบบเรียบๆนะคะ แต่ว่ามีสีสันของตัวเขาเองนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าครบถ้วนไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้องแล้วนะคะ ตอนนี้เราเดี๋ยวแป๊บนึงเรามาดูกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีของเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ห้องของเรามีสีสันมากยิ่งขึ้นค่ะ
You pick up this working girl hooked on smack, who hustles and scores. That's all I do, she says. She says, ten bucks for head, fifteen for half and half. She says, three hits a day.
มาถึงอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยเติมเต็มชีวิตของเรานะคะ นี่ก็คือเป็นพวกแจกันนะคะ ก็จะมีทั้งแจกันที่เป็นแบบเซรามิก แล้วก็เป็นแบบแก้วนะคะ แตกต่างกันออกไป ในห้องของเรานะคะ ก็จะมีโต๊ะต่างๆที่มันยังว่างอยู่ เดี๋ยวเราจะลองมาเลือกกันดูนะคะ ว่าจะเอาอะไรไปไว้ตรงไหนดีบ้างค่ะ รูปนะคะกรอบรูปก็จะมีทั้งแบบแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะคะแล้วก็จะมีสีสันแล้วก็รูปแบบที่แตกต่างกันออกไปแต่โดยส่วนตัวแล้วชอบอะไรที่มันดูแบบ art art นิดนึงนะคะจะได้เหมือนกับว่าเป็นคนที่มีศิลปะในหัวใจค่ะเดี๋ยวต้องลองเลือกกันดูก่อนนะคะ
Half and half. She says, three hits a day at thirty-five per. You say that's seven tricks a day at least, but she says, sometimes I get lucky. Once this guy gives me a bill and a half just to eat me. Only time I ever gain. Only time I ever gain.
นาฬิกานะคะก็จะมีทั้งแบบที่เป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะแล้วก็นาฬิกาที่ติดฝาผนังนะคะก็แล้วแต่ว่าคุณจะชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเลือกสีสันที่มันเข้ากับ character ของคุณจะได้เข้าไปอยู่ในห้องแล้วก็สามารถบอกเวลาเราได้ตลอดเวลาเลย อันนี้สวยอ่ะอันนี้ดีกว่า อันนี้เวลาปลุกจะได้ปลุกดังๆ แล้วก็สีส้ม มาถึงโซนของในครัวของเราบ้างดีกว่านะคะหลายคนบอกว่าครัวไม่เห็นต้องมีอะไรเลยไม่จริงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันจำเป็นมากเวลาหิวๆตอนกลางคืนขึ้นมาจะได้มีของเอาไว้ทำกับข้าวไงล่ะคะตอนนี้เราจะมาเลือกสรรกันอย่างละเอียดเลยนะคะว่าต้องซื้ออะไรบ้างค่ะ อันนี้ดีไหม ต้องมี หัวใจ
You figure you can save her.
มีปิ่นโตไปกิน ข้าว
You sell your color T V, it keeps her off the streets a whole day. You hawk your typewriter for one jolt, then your shotgun, your watch. A week later you say, listen, I'm a little short, but she says, no scratch, no snatch. You say, look, it is better to give. But she says, be dog, creep, creep. One night they spot you on the street in your skivvies, trying to sell your shoes. You tell them who you are, but they nail you. Then she happens by and she says, Christ, you look fucked. She says, hang tough. But you don't say anything. You just think, what a bum rap for a nice, sensible guy like me. You just think, what a bum rap for a nice.
กลับมาเติมของตกแต่งต่างๆที่เหลือลงไปนะคะตามความสวยงามและรสนิยมของคุณเลยล่ะค่ะตามแบบ Index your Style
Me. You just think, what a bum rap for a nice, sensible guy like me.
เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ถึงหนึ่งวันเลยนะคะ ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นก็สามารถทำให้ห้องของเรานะคะ ดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของตกแต่งต่างๆนะคะ หมอนหรือว่าพรมนะคะ เพราะว่าสีสันต่างๆนะคะ ก็ทำให้ห้องของเรานี่นะคะ ดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญที่สุดเมื่อห้องเราดูดีนะคะ คนที่อยู่ก็จะมีความรู้สึกว่าจิตใจมันสดชื่นนะคะ อยู่แล้วมันก็มีความสุขไปด้วยค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะ ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการตกแต่งบ้านมาฝากกันค่ะ เอาเป็นเรื่องของการเลือกดอกไม้แล้วกันนะคะ การเลือกสีของดอกไม้นะคะ ก็ควรจะเลือกสีที่มันยังคลุมโทนกับห้องของเราอยู่นะคะ ให้มันเข้ากับในส่วนของพรมผ้าม่านวอลเปเปอร์หรือว่าหมอนนะคะ จะได้ไม่มีอะไรที่มันโดดเด่นแสงออกมานะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ในเรื่องของการวางของตกแต่งต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถวางให้เป็นระยะแบบสามระดับนะคะ อย่างเช่น ต้นไม้ระดับหนึ่งกรอบรูประดับหนึ่งนะคะ แล้วก็โคมไฟระดับหนึ่งเป็นสามระดับแบบนี้ก็จะทำให้มุมต่างๆของเรานั้นดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ เอาละค่ะ และสำหรับใครที่รู้ตัวเป็นแฟนตัวจริงของ Index นะคะ วันที่ สี่ กรกฎาคมนี้พลาดไม่ได้ค่ะ กับโฉมใหม่สาขาใหม่ของเรานะคะ นั่นก็คือ Index Living Mall สาขารังสิตนั่นเองค่ะ ใครที่เป็นแฟนตัวจริงก็ไปอัปเดตเทรนด์กันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็คงจะต้องหมดเวลาของ Index your Style แต่เพียงเท่านี้แล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ทางช่อง True Vision Star ที เอ็น เอ็น สอง ค่ะ วันนี้นะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ มีคำถามมาถามกันด้วยเพื่อที่จะแจกของรางวัล ซึ่งของรางวัลของเราในวันนี้ก็คือนี่ค่ะ นาฬิกาตั้งโต๊ะแจกกันสองรางวัลนะคะคำถามของเราในวันนี้ถามว่าชุดเตียงที่ไดใช้นั้นมีชื่อว่าอะไรค่ะ ระหว่าง A Illusion หรือ B Travis นะคะ A Illusion และ B Travis ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครทราบคำตอบแล้วนะคะ ก็รีบ เอส เอ็ม เอส กันเข้ามานะคะ ที่หมายเลขที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ผู้โชคดีสองท่านที่ตอบถูกเข้ามาก็รับนาฬิกานี้ไปเลยนะคะ วันนี้เวลาของไดอาน่าหมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้ว พบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ